ที่โรงแรมโคราชโฮเทล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา นายกฤษวัฒน์ เลิศวิริยาภรณ์ ประธานชมรมสภาวิชาชีพผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ร่วมกับพันตำรวจโทปรีชาอับดุลเลาะห์ ประธานชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นางสาวพรศรีเจริญศรี ประธานชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติภาคสาม และสมาชิกสมาคมผู้ไกล่เกลี่ยไทย พันธมิตรผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท จัดงานสัมมนาอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ชื่อยุติธรรมทางเลือกใหม่ ทั้งนี้เพื่อการเสริมสร้างทักษะการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิต ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและการตำรวจ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมทั้งเป็นวิทยากรในการอบรมและร่วมบรรยาย มีนายชัยวัฒน์พลธีระผู้ก่อตั้งบริษัท ที บี อาร์ Auto และนายกิติทัศน์ปรุงเกียรติร่วมให้การสนับสนุนการจัดงาน ทั้งนี้การจัดสัมมนาดังกล่าวเป็นการปฏิบัติงานจริงในการเขียนสำนวนบันทึกข้อตกลงต่างๆ ในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ทั้งในหมวด สี่ และหมวด ห้า ตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยให้ผู้เข้าร่วมการสัมมนาอบรมปฏิบัติงานจริงในห้องประชุม โดยพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิต กล่าวว่าการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยควรได้รับการอบรมและขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง ไม่ว่าจะขึ้นทะเบียนโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พร้อมทั้งได้เน้นถึงการสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชน ได้เข้าใจถึงความสำคัญของการไกล่เกลี่ยว่ามีประโยชน์อย่างไร ในปัจจุบันข้อพิพาททางแพ่งและทางอาญาเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก จึงได้มีการนำกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งที่มีทุนทรัพย์การเรียกร้องไม่มากนัก และข้อพิพาททางอาญาบางประเภท มากำหนดเป็นกฎหมายกลาง เพื่อให้หน่วยงานของรัฐหรือศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ใช้ในการยุติหรือระงับข้อพิพาทดังกล่าว โดยคำนึงถึงความยินยอมของคู่กรณีเป็นสำคัญ ทำให้ปริมาณคดีขึ้นสู่ศาลลดน้อยลง ลดปัญหาความขัดแย้งเกิดความสมานฉันท์ในสังคม พร้อมทั้งยังช่วยลดงบประมาณแผ่นดิน และเสริมสร้างสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทปรีชาอับดุลเลาะห์ประธานชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานแห่งชาติครับวันนี้มีความยินดีที่จะบอกกล่าวว่าเราวันนี้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการการทำสำนวนการ ทำทักษะการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ของสำนักงานแห่งชาติและของกรมสิทธิเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม ร่วมกับชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานชาติ ครับภาคสามโดยมีผมพันตำรวจโทปรีชา นุลเลาะแล้วก็ท่านพรศรีเจริญศรี ประธานชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานชาติภาคสามนะครับเป็นผู้ จัดพร้อมคณะกรรมการที่โรงแรมโคราชโฮเทลนะครับ ซึ่งงานนี้ท่านพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตนะครับ ประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจการกฎหมายยุติธรรม ของรัฐสภาท่านเป็นผู้ มาเป็นประธานในพิธีเปิดและเป็นวิทยากรในการบรรยายครับ งานนี้มีผู้อบรม จำนวนประมาณร้อยกว่าท่านนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดถ่ายทอดทางออนไลน์ ไปทั่วโลกครับก็รู้สึก ภาคภูมิใจในการจัดงานครั้งนี้ การจัดงานครั้งนี้เราสามารถที่จะ เผยแพร่ครับความรู้การไกล่เกลี่ย ให้ผู้ไกล่เกลี่ยและประชาชนทั่วประเทศทั่วโลก ได้รับทราบว่าคนไทยของเราเนี่ยมีการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นมา ในการจัดงานครั้งนี้แล้วก็มีการทำงานไกล่เกลี่ย โดยมีประสิทธิภาพงานงานตอนนี้ เป็นอย่างดีนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านช่วย รับฟังการถ่ายทอดสดครับการถ่ายทอดออนไลน์ของการจัดงานครั้งนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับผมในฐานะประธานชมรมผู้เกียรติสมาชิกก็ขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังในการจัดงานในครั้งนี้ครับขอบคุณครับผม